กับน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพโทรสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ศูนย์บริการน้ำผลไม้ผสมสมุนไพรเพื่อสุขภาพได้ที่ 081-819-2519 081-819-2519 สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องดื่มน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพผสมสมุนไพร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังทาง FM 98.25 MHz คลื่นลูกแม่ลำเพยคลื่นเพื่อการศึกษาและพัฒนาเยาวชนไทย กีฬากีฬายาวิเศษรักษาหายทุกโรคยกเว้นไม่มีเวลาให้กับการออกกำลังกาย วันนี้วันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ วันศุกร์ นะครับที่ 22 แล้วนะครับท่านผู้ฟังขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 ท่านผู้ฟังที่อยู่กับ FM 98.25 MHz คลื่นลูกแม่ลำเพยคลื่นเพื่อการศึกษาและพัฒนาเยาวชนไทย เป็นคลื่น ที่จะส่งเสริมให้กับ นักศึกษาก้าวไกลไปสู่อินเตอร์ให้ได้นะครับท่านผู้ฟัง ลูกหลานบุตรหลานของพี่น้องของพวกเรานะครับที่มาศึกษาหาความรู้ในโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้ามีโอกาสที่จะมา เรียกว่าศึกษาเรียนเรื่องเป็นดีเจผู้สื่อข่าวหรือ ผู้บรรยายหรือผู้ประกาศนะครับ ดีเจ เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะส่งเสริมให้น้องมีวิชาชีพเพิ่มเติมไปนะครับ วันนี้พี่ดาราได้ มา ทำหน้าที่อีกวันหนึ่งนะฮะซึ่ง เป็นวันที่อากาศสบายๆนะครับยามเช้าๆที่เราอยู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ฟังเป็น วันศุกร์สุดสัปดาห์หรรษาร่าเริงกันท่านที่จะไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยกันนะครับ นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับอมรรัตนโกสินทร์นะครับหลายๆท่านที่